สวัสดีครับ วันนี้แอดมินปอนะครับกับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับชุดของ s b t ศูนย์หก นะก็ s b t ศูนย์หก นะครับก็เป็นสินค้า Pre-order นะ Pre-order นะครับกับชุดมีสองเวอร์นะสองเวอร์สาม สองเอ้ยสาม สามเวอร์นะมี Dragon Danger แล้วก็ Legend Ver นะครับราคา หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะนะก็ในคลิปนี้นะก็เดี๋ยวจะพูดกันเดี๋ยวไปดู ad ของโฆษณาของบริษัทดีกว่า อันนี้ก็เป็นดูโฆษณาของบริษัทกันนะ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะก็ชุด ศูนย์หก นี้นะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นชุด บี ที เกือบสุดท้ายแล้วนะ เกือบสุดท้ายของของทาง Buddyfight เนอะเออนี่มี Dangerous Becky นะครับ กับสาย Messiah Arm แล้วก็มีความสามารถใหม่กับ Triple Buddy นะ มาดูโฆษณากันนะของทางญี่ปุ่นชึบ
新バディファイト。アレクのバディがさん体に進化。
มี อเล็กนะครับกับ
強くなりたいという思いが俺たちをさらなる高みへと導く。
เมสยาอาร์มนะที่เป็น buddy นะ มี
ブースターパックアマ×
ผ้าเข่าด้วยนะมาเสริม
超人流じゅうがついつか発売。ブシロード。
ดูฝั่งอังกฤษกันบ้าง
Buddy Fight Ace!
Buddyfight S
Alex Buddies evolved to Triple Buddy. His fervent desire to grow stronger. Let's lead the way to ever-increasing heights. Ace Booster Pack Soaring Superior Deity Dragon on sale November twenty-second. Bushiroad.
โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กับช่อง VG card shop นะ ถ้าใครอยากสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็เข้าในเว็บ vgcardshop dot com ได้เลยเนอะสินค้า Pre-order นะครับ ยังไม่สามารถที่จะกดสั่งแบบจ่ายปลายทางได้เนอะต้องรอแบบว่าใกล้ๆสักสักภายในเดือนนั้นนะต้นเดือนก็ค่อยค่อยกดสั่งแบบปลายทางนะครับ ถ้าเกิดส่งมากดมาก่อนเนอะแอดมินก็จะปฏิเสธไปหมดเนอะก็ให้จ่ายเงินกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ กับชุดรู้ก่อนใครนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปรู้ก่อนใครนะครับ กับสายดากอนดากอตเนะ G Boost Will นะครับ กับกาเกนทัว slash ไวเวิร์นะครับ กับความสามารถ G Boost Will เนะเมื่อเริ่ม Attack Phase ของเรานะได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็การ์ดทุกใบในสนามเราจะได้ power บวก ห้าพัน นะครับ ถ้าเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะทำการถ้าการทำตีเนี่ยถ้าตีเนี่ยถ้ามังกรเทพใบอื่นอยู่ด้วยเนี่ยจนจบ turn นี้ เมื่อจบการการ์ดบนสนามของเราตีเนี่ย จะยิง life คู่แข่งแล้วก็ฮิวได้หนึ่งหน่วยเนะก็การ์ดทุกใบเนะถ้าตีก็คือตียิงตียิงเนะเป็นสายแบบยิง life กันกระหน่ำมากๆเลยนะครับ โอเคอ่ะต่อไปครับ Evolution Thunder Gabrice Dragon นะครับ จ่ายสอง gauge นะครับ ได้ soul หนึ่งครับ หากเรามีดากอตบนสนามไซส์จะลดลงสองนะเท่ากับไซส์สามเหลือไซส์หนึ่งหากเรามี life สิบหน่วยหรือมากกว่าครับ จะได้ Critical บวกสอง เมื่อเราได้รับ life เพิ่มนะครับ ถ้ามี G Boost อยู่บนสนามการ์ดนี้ได้ quad นะตีได้สี่รอบนะครับก็ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะก็ quad ก็ quad ได้ครั้งเดียวนะครับ ก็มีสองคินะไซส์ลดสองมี quad นะตีสี่รอบ Penetrate Move นะครับหรือว่าตีรัวมากๆเลยนะ สำหรับกับกาอีแกนกาอีแกนนะครับไล่การ์ดนี้เมื่อเราสั่งใช้ G Boost Will ใน turn นี้ครับดูสี่ใบบนกองครับนำการ์ดไม่เกินสองใบขึ้นมือครับที่เหลือเข้า gauge ครับจากนั้นถ้าเราเราสามารถ call มังกรเทพเนอะจากมือเราโดยจ่าย call cost ได้เนอะก็ ที่เหลือเข้า gauge เนอะก็ใช้แบบเคาน์เตอร์ได้นะ แล้วพบกับมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นชูทูรุมกาดากอนนะครับ จ่าย gauge หนึ่งได้ soul หนึ่งครับหากเรามีดากอสอยู่บนสนามเนี่ยไซส์จะลดลงหนึ่งหน่วยด้วยนะเมื่อเราได้รับ life เพิ่มนะครับหากเรามี G Boost อยู่บนสนามครับนำการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบกลับขึ้นมือครับถ้านำกลับครับจั่วหนึ่งใบครับ แล้วก็มี Triple Attack นะ life เพิ่มนะ นำสองใบกลับขึ้นมือแล้วก็จั่วหนึ่งใบด้วย เอาไปให้กับ Dio Gardra ครับ เมื่อการนี้เข้าสนามครับทิ้งหนึ่งใบในมือครับถ้าเราทิ้งครับจะได้ gauge ครับ และนำความสามารถ G Boost Will เนอะไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือเนอะและสลับกองการ์ดนะครับ ก็หา G Boost Will นะเป็นตัวหา G Boost Will เมื่อเราได้รับ life เพิ่มครับ หากเรามี G Boost อยู่บนสนามครับนำ gauge คู่แข่งไม่เกินสองใบลง drop ด้วยนะครับ คลื่นกระแทกดาบวิบัตินะครับจ่ายสอง gauge ครับ rest การ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบครับหากมี G Boost อยู่เนี่ยห้าม stand ด้วยนะก็ rest และห้าม stand ด้วย จ่ายสอง สอง life นะอ่าเรียกว่าเป็นใบใหม่นะครับ มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นทิศกาด้าครับนี่คือพลังที่ได้รับจากการเดินทางไปบนทางที่เชื่อมั่นจนสุดทางครับ เมื่อการนี้เข้าสนามครับจะได้ gauge หนึ่งครับหากมี G Boost อยู่สนามก็ได้ ได้สอง gauge ด้วยนะก็ได้เท่ากับได้สาม gauge เลยนะ แล้วก็ในช่วง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายครับ เมื่อเราได้รับ life เพิ่มครับได้จั่วหนึ่งแล้วก็ยิง life คู่แข่งหนึ่งครับ ต่อครับกับดากอสกริฟนะครับ มังกรเทพทุกใบนะครับไม่กลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งด้วยนะแล้วก็เมื่อเราได้รับ life เพิ่มนะจากความสามารถของการ์ดเราครับหากมี G Boost อยู่บนสนามครับได้ gauge ได้จั่วครับ Revenge นะครับ call ดากอสที่มีไซส์สองหรือต่ำกว่าจาก drop เราได้นะครับ ก็ call แบบเคาน์เตอร์ได้นะ แพ้ก็ไม่เป็นไรในความพ่ายแพ้ย่อมมีโอกาสสำหรับพัฒนาซ่อนอยู่ด้วยนะครับอ่าโอเคสำหรับน้องๆที่แพ้เนะก็เป็นโอกาสในการพัฒนาได้นะครับ ต่อครับกับมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นครับ การาคูนนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ครับ หากเรามี G-Boost อยู่บนสนาม เราสามารถนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้ หากนำกลับครับ จะเพิ่มสอง life และจั่วหนึ่งใบ ต่อไปครับกับกา อี คิว ครับ ไล่เกียร์อาร์ตนี้ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งครับ และเรามีมังกรเทพอยู่บนสนามครับ หยุดตีครับ ถ้าเรามี G-Boost อยู่บนสนามจะได้ life สองหน่วยและยิง life คู่แข่งสองหน่วยด้วย ดาบแสงมังกรเทพ กาไนกาไนไนฟ์นะครับ จ่าย gauge หนึ่งครับ ได้ soul หนึ่งครับ monster มังกรเทพทุกใบจะไม่ถูก rest นะ อันนี้ห้าม rest นะครับ แล้วก็เมื่อเราได้รับ life เพิ่มครับ ถ้าเรามี G Boost อยู่ในสนามครับ จะได้ Penetrate และ Double Attack นะ อันนี้ Wyvern Slash นะครับนะกันได้บวก power ห้าพันนะ ได้จั่วหนึ่ง มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นลูเอกาดราครับ หากเรามี G Boost อยู่บนสนาม G Boost View นะ ต้องเป็น G Boost View เป็นสายอื่นไม่ได้ เผ่ามังกรเทพทุกใบจะไม่ถูก rest หรือกลับใกล้ขึ้นมือด้วยการ์ดของคู่แข่งนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้รับ life เพิ่มนะครับ หากเรามี G Boost อยู่บนสนามเราจะได้สอง cri ในการนี้ได้สอง cri ได้ Double Attack นะใช้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับ กาโพเซลลาดีเลนะลาดีแด ใน turn เราครับ เลือกดากอตบนสนามของเราหนึ่งใบครับ สามารถนำการ์ดนี้บนสนามเข้าสู่ soul ของการ์ดที่เลือกได้ ถ้านำเข้าก็ stand การ์ดที่เลือกได้นะครับ หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ monster ที่มี G Boost นะครับ จะได้ Penetrate และก็ Counter Attack ด้วย กา E Dasher ครับ ร่ายการ์ดนี้ได้ถ้าเรามี G Boost View บนสนามนะครับ จ่าย gauge หนึ่งครับ เลือกอย่างหนึ่งครับ สามารถร่ายได้แค่หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster บนสนามคู่แข่งนะแล้วก็ทำลายการ์ดนั้นนะครับ แล้วก็อันที่สองคือได้รับ life ห้าหน่วยนะก็ยกเลิกความสามารถทำลายด้วยนะ คมปีกคมดาบปีกมังกรเทพครับ กาไวเวิร์นซอสนะครับ จ่าย gauge หนึ่งจ่ายหนึ่ง life ครับ ถ้าเรามีดากอตอยู่การ์ดนี้กับดากอตนะกันยกเลิกการทำลายนะครับ แล้วก็ในระหว่าง Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายครับ หากเรามี G Boost View บนสนามครับ call มังกรเทพที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop เราได้นะครับ มี Penetrate นะ อันนี้ call จาก drop โอเคนะครับ ก็นี่ก็สาย G Boost View นะฮะก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะได้ในเว็บ vgcardshop.com ได้เลยสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย